ไปเอารถเข็นนั่นมา หนู ไปเอารถเข็นนั่นมารถเข็นที่เป็นสีฟ้า ลากเข้ามานี่เลย เสร็จแล้ว เขาจะเป็นอย่างนี้
อ่าดูครับดูนะดูนะ
เสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ ที่เราเอาไปใช้ ในสวนผักเราทำผักเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูทำผักนะ มันจะเป็นอย่างนี้ ถือถือถือปุ๋ยเอามาเลย เอามาเข้ามานี่เลย
อันนี้กี่ประมาณกี่วันครับ
ถอยหลังเข้ามา
ย่อยสลาย
นี่ประมาณ สองเดือนสามเดือนนั่นนะครับมันมันทำไมไม่กลับถ้ากลับนี่โอเคมีโอกาสที่จะ
อ๋อ เร็วกว่านี้
เร็วกว่านี้
อืม
แต่ถ้าเอาเอา เข้ามาได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ ได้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 ค่อยๆเข้ามาเออ เอา เวลาพวก อ่ะถือถือไว้นี่คนนึง
อาจับหนึ่งคน ช่วยตาจับหน่อย หาดูนะครับ
เราจะเอาไปใช้ ใส่ถุงหรือเราปลูก ต้นไม้ ร่อน ร่อนเข้าไป
ทำไมถึงร่อนครับ
คือมันเป็นเศษตรงนี้
อ๋อ
คือเราใส่ออกมันเอาเทเทกลับคืนกอง เออเทกลับคืนกองเอา เอาเอาพั่วตัก ร่อน ร่อนใส่ถังเลยเดี๋ยวเราต้องไปใช้ คือตรงนี้มันเป็นกาก
อืม
เราเอาตรงนี้ไปใส่ถุง เดี๋ยวจะมีนี่มีถุงมาใช่ไหม
ไม่ได้เอามาครับ
มีมีใครใครมีถุงมาบ้าง
ไม่มีไม่มี เอาถุงนมถุงนมครับมีอ่ะ
เออถุงนมนั่นแหละ เออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราใส่ตรงนี้ ไม่ต้อง